เตรียมปุ๋ยไว้นะครับเออปุ๋ยเตรียมไว้เออ
นี่ค่ะ พี่จอยเอาถั่วเอาถั่วอีกทีนะคะนี่จะอะไร
นายนายนายนึกเอามาอีกสักบัวก็ได้ เพราะมัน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 เนอะอีกสักบัวลาดบนเลย
ประมาณ
อ๋อไหนอ่าเออไปเอาโรยเลยโรยโรยอย่างนี้ โรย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 เออโรยเลยไม่ต้องมากเออพอเลยรอบเดียวพอเออนะเออมามาตรงนี้ที่นี่รอบเดียวพอ รอบเดียวพอ รอบเดียวพอครับพอครับรอบเดียวมากไปอ่ะพอพอ พออ่ะ เอาตรงนู้นตรงนู้นอ่า อ่าพอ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 แล้วปิดปิดถุงเลยใส่ตู้เย็นไหมนะครับใส่ตู้เย็นเอาถ้าพอเกลี่ยเกลี่ยก่อนเอาปุ๋ยใส่ก่อนปุ๋ยใส่เลย เดี๋ยวได้ให้พอเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงก่อน เกลี่ยนิดหนึ่งให้มันลงข้างล่าง เออ มันมีเทคนิคการเพาะหลายสูตรนะครับสูตรใครก็ว่าไปมันสูตรทั้งหมดแต่สูตรไหนจะงอกเร็วและยั่งยืนกว่าถ้ารากลอยแมงตีเป่าเต่าทองมาถ้ารากจมแมงเต่าทองไม่มามันแข็งแรงอ่ะ จำเอาไว้เลยนะครับ เราต้องเข้าใจเขาแล้วเป็นเพื่อนรักผมเนี่ยมียังมันนี่แทบไม่มีแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับแทบไม่มีแล้วครับเต่าทองเนี่ยหนูเดี๋ยวถ่ายดูหน่อยนะครับเต่าทองเนี่ยเอามายังไงดอนเอามากระสอบหนึ่งเลย เออเออใส่เลยนาย นี่อะไรวะเนี่ย ก้อนอะไร ทางแม่มึงทำไม่ได้ บี้บี้ทั้งหน่อยได้มันบี้ได้ ส่วนใหญ่มันผสมดินมาไงวัวที่ไม่มีปูนเนี่ยพอกพอกพอกดินเนี่ยมันตักมันด้วย
อย่างนี้มันดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายเหมือนกันเหมือน
อันนี้มีทำไมมันเป็น
เอาฉีกฉีกถุงออกอีกถุงให้มันกว้างอีก
กันหมด
ฉีกถุงให้กว้างอีกจะได้ออกง่ายๆของ
เอามือฉีกดิ
นะ
เออคัตเตอร์ถุงโบให้ที่สวยไว้เอา ไว้ปาดคอไอ้ เอา ทีนี้ไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ให้น้ำอย่างเดียวนะสมนึก ห้ามให้ปุ๋ยเด็ดขาดให้ปุ๋ยโกดกัน ไม่ต้องให้ปุ๋ยน้ำให้ทุกวัน ไม่ให้อีกเลยจนกว่าจะกินให้หมด สูตรผมเนี่ยมันไม่เหมือนสูตรเทวดามันเป็นสูตร คิดฉีกแนว ผมไปปลูกที่สุรินทร์น่ะให้ปุ๋ยครั้งเดียวแต่ผมหมักในแปลงเลยนะ นะครับ เด็กเอามาให้กินเนี่ยผมร้องไห้นะครับเด็กมาถอดให้ให้มาให้ผมนะผมบอกเอาไปให้พ่อแม่คุณนะไปให้คุณครูคุณ นะครับเด็กที่เรียนไม่เก่งนะเด็กมัธยมปลายที่อำเภอกาบเชิงเขาให้มาเรียนวิชาชีพกับผม อ้าวทีนี้อ้าวหนูตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง ตรงนี้ไม่ให้ปุ๋ยเลยเลยนะครับห้ามให้ปุ๋ยเด็ดขาด อ่าพอท่านพอครับเกลี่ยนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวท่านพอเกษียณแล้วท่านก็ไปทำที่บ้าน ไปสอนลูกหลานที่บ้าน แต่ผมไม่ให้เกษียณหรอก <laughs> ผมจะพาไปเป็นอาสาสมัครจิตอาสาอ้าวเอาฟางคลุม เออไปน้ำเนเดอร์ว่ะไปอยู่แล้ว อ้าว บางๆติดแหมเธอ
เอามาทางพี่พึ่งเอามาพี่มาพึ่งพึ่งมาพึ่ง
เดี๋ยวตีตายเลย พอเป็นคนปากจัดนะ พูดจริงทำจริง บางๆให้เขาหายใจได้ให้เขาให้แสงผ่านได้ให้น้ำผ่านได้ เอ้ตรงนี้ตะกี้ยังไม่ลดเนี่ย
ยัง
เดี๋ยวท่านตัวที่ออกก่อน ตายกูคาดรับขั้นตอนเอารดน้ำอ่า
เอาฟางลงนะ
ทำไมไม่บอกวิทยากรวะจะตีตายเลยผ่องเนี่ยวะนึกเนี่ย
ก็นึกว่าเปลี่ยน
ว้า
นึกว่าจะเปลี่ยนแบบใหม่
พอสุรพลก็ใช้เสมอลืม
นึกว่าคนละสูตร
ไม่ใช่สูตรเดียวกัน
ใช่
นึกว่ามันจะคนละอย่างกัน
สูตรเดียวกัน
นึกว่าคนละอย่างเทียบกัน
เออ
เออ
ก็รอฟังอยู่บอกเอ๊ะทำไมมันทำไม่เหมือนกันวะ
อ่า เอาที่เหลือลาดนู้นเลยลาดนู้นเลยอ่าที่เหลือลาดเลยเอาฟางลงทีนี้ เห็นไหมแห้งเลยใช่ไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมแก้วเห็นไหมมันต้องให้น้ำเช้าเย็นนะนายเด้อเช้าเย็นนอกจากฝนตกแรงๆฝนตกก็ต้องให้นะนึกอย่าไปเชื่อว่าน้ำฝนมันจะพอ เออพอดินของเราดินดินเลว
พอแล้วพี่แก้ว มันหนาไป